สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึง วิธีการสมัครสินเชื่อของธนาคารกรุงศรีนะครับ ที่เขาบอกว่าไม่ต้องมีหลักทรัพย์และสามารถรู้ผลได้ภายใน 1 วัน ทีนี้รายละเอียดและขั้นตอนการสมัครจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ สำหรับสินเชื่อของธนาคารกรุงศรีตัวนี้นะครับ ก็เรียกว่าสินเชื่อ iFin นะครับ โดยนะครับคุณสมบัติเบื้องต้นของผู้สมัครเนี่ย จะต้องมีอายุระหว่าง 20 ถึง 59 ปีนะครับ แล้วก็รายได้เนี่ยต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของธนาคารนะครับ ก็คือเป็นพนักงานประจำนะครับที่มีรายได้ต่อเดือนตั้งแต่ 15,000 บาทขึ้นไปนะครับ ส่วนกรณีที่มีรายได้รวมตั้งแต่ 15,000 ถึง 20,000 บาทเนี่ยเขาจะสงวนสิทธิ์เนี่ยพิจารณาเฉพาะลูกค้าเก่าที่เคยได้รับอนุมัติสินเชื่อส่วนบุคคล แต่ถ้าเกิดเป็นเจ้าของกิจการนะครับ ก็คือจะต้องมีรายได้หรือยอดขายต่อเดือนเนี่ยเฉลี่ยขั้นต่ำอยู่ที่ 200,000 บาทขึ้นไปนะครับ แล้วก็อายุการทำงานหรืออายุกิจการนับตั้งแต่วันจดทะเบียนเนี่ยตั้งแต่ 1 ปีขึ้นไปนะครับ มีหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ทั้งที่บ้านหรือที่ทำงานนะครับ แล้วก็ การที่สินเชื่อตัวนี้นะครับจะอนุมัติภายใน 1 วันเนี่ยคุณจะต้องสมัครผ่านแอป KMA เท่านั้นนะครับ หรือว่าเป็น Mobile Banking ของทางแบงก์กรุงศรีเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดใครเนี่ยมีแอป KMA ของทางกรุงศรีอยู่แล้วนะครับ คุณก็ให้คุณนะครับเข้าไปที่แอปของธนาคารนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เข้าไปที่หน้าแรกเนี่ยจะเห็นในส่วนของด้านล่างนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงจะเป็นสินเชื่อสมัครสินเชื่อแล้วก็บัตรเครดิตอยู่ด้านล่างนะครับ เมื่อกดเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าเป็นสมัครบริการอื่นๆนะครับ ให้คุณกดไปที่สมัครสินเชื่อแล้วก็บัตรเครดิตตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อทำการกดเข้าไปนะครับ จะเห็นสินเชื่ออยู่ประมาณ 3 ตัวนะครับ ให้คุณกดไปที่สินเชื่อส่วนบุคคลกรุงศรี iFin ตรงนี้นะครับเมื่อกดเข้าไปนะครับ ก็จะมี หลักเกณฑ์แล้วก็รายละเอียดของสินเชื่อตัวนี้คร่าวๆนะครับ ให้คุณเนี่ยลองอ่านดูคร่าวๆนะครับ ว่าข้อกำหนดของสินเชื่อตรงนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการคำนวณสินเชื่อนะครับ คุณสามารถที่จะคำนวณสินเชื่อได้ด้วยตัวของคุณเองนะครับ ว่าถ้าเกิดคุณต้องการผ่อนระยะเวลาเท่านี้เนี่ยคุณจะต้องเสียเงินในการผ่อนรายเดือนเนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบเนี่ยจะให้คุณเนี่ยเลือกประเภทของอาชีพนะครับ แล้วก็ระบุรายได้ต่อเดือนนะครับ อย่างในตัวอย่างนี้นะครับ ก็คือบอกว่าเป็นพนักงานประจำนะครับ มีรายได้ต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่เดือนละ 18,000 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวงเงินสูงสุดนะครับที่คุณเนี่ยสามารถที่จะกู้ได้นะครับ ก็คืออยู่ที่ 27,000 บาทนะครับ ตรงนี้แล้วสามารถเลือกระยะเวลาผ่อนได้นานถึง 60 เดือนนะครับ โดยนะครับถ้าเกิดว่าเลือกตามนี้นะครับ อัตราการผ่อนโดยประมาณนะครับ จะอยู่ที่ 793 บาทต่อเดือนนะครับ คำนวณดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็คำนวณยอดใช้จ่ายต่อเดือนเป็นที่พอใจแล้วนะครับ ให้คุณเนี่ยกดสนใจสมัครสินเชื่อที่ด้านล่างนะครับ ระบบนะครับจะพาไปที่หน้าต่อไปนะครับ ก็เข้าไปสู่ขั้นตอนการสมัครสินเชื่อนะครับ ก็ให้กรอกนะครับข้อมูลนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ประมาณ 5 ขั้นตอนนะครับ ตรงนี้ก็คือ 1. กรอกข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ 2 ก็คือกรอกแบบฟอร์มขอสินเชื่อและอัปโหลดเอกสารนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้รอทำการตรวจสอบนะครับ ตรงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยขอสินเชื่อตัวนี้เนี่ยผ่านทางแอป Mobile Banking หรือว่า KMA เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่ท่านเนี่ยจะได้รับอนุมัติสินเชื่อนี้ภายใน 1 วันนะครับ ก็คือรับผลอนุมัติและลงนามที่สาขาหรือที่พนักงานส่งเอกสารนะครับ ตรงนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ 4 นะครับ สุดท้ายคือรับเงินโอนเข้าบัญชีนะครับ เมื่อเห็นขั้นตอนทั้ง 5 ขั้นตอนนี้นะครับ ก็คุณก็สามารถที่จะกดปุ่มถัดไปได้เลยนะครับ เพื่อทำการกรอกข้อมูลรายละเอียดของบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ก็ทำตามที่ระบบต้องการนะครับ ระบบต้องการอะไรก็ให้ใส่ไปตามนั้นนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของเอกสารสักเล็กน้อยนะครับ เอกสารในการสมัครนะครับสำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำนะครับ ก็คือประกอบด้วยรูปถ่ายบัตรประชาชนนะครับ ก็คือคุณสามารถที่จะใช้มือถือนี่แหละถ่ายรูปบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็สามารถอัปโหลดผ่านเจ้าตัวแอปพลิเคชันนี้ขึ้นไปได้เลยนะครับแล้วก็เป็นรูปถ่ายสลิปเงินเดือนนะครับ แล้วก็รูปถ่ายบัญชีเงินฝากนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะถ่ายรูปแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปได้เลยนะครับ ตรงนี้โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ